สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำแบบเบิกเงินกู้ยืมกันนะครับ โดยขั้นตอนนะครับผมขั้นตอนแรกให้เรานะครับเข้าไปที่ Application กยศ Coonnect ครับผม หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับ เราจะทำการกดเข้าสู่ระบบนะครับ อ่าทำการใส่พินนะฮะ จากนั้นนะครับผมเมื่อเด้งมาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปที่บริการครับ และกดเข้าไปที่เบิกเงินกู้ยืมนะครับ จากนั้นคลิกเข้าไปที่ยื่นเบิกเงินภาคเรียนที่หนึ่งปีสองห้าหกเจ็ดนะครับ ก็จะได้หน้าเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะกู้ยืมเพียงแค่ค่าเล่าเรียนให้ติ๊กที่ค่าเล่าเรียนครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการกรอกค่าเล่าเรียนให้เรียบร้อยนะครับผม จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมาจนสุดนะครับ จะเห็นการลงนามแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมให้เราติ๊กแบบแนบกระดาษและกดถัดไปครับ และสำหรับใครที่ต้องการกู้เพียงแค่ค่าครองชีพให้ติ๊กที่ค่าครองชีพนะครับผม จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมานะครับ และเราจะทำการตรวจสอบบัญชีนะครับผม เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาจนสุดนะครับ จะเห็นการลงนามแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมนะครับผมให้ติ๊กแบบกระดาษนะครับ และกดถัดไปครับ และสำหรับใครที่ต้องการที่จะกู้ทั้งค่าเล่าเรียนและค่าครองชีพนะครับ ให้เราติ๊กไปที่ค่าเล่าเรียนนะครับ และทำการระบุค่าเทอมนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้ติ๊กไปที่ค่าครองชีพนะครับ และให้เราเลื่อนลงมานะครับ เพื่อที่เราจะทำการตรวจสอบบัญชีรับโอนเงินค่าครองชีพนะครับ ให้ถูกต้องนะครับผม จากนั้นให้เลื่อนลงมาจนสุดและ ติ๊กไปที่แบบกระดาษนะครับ ในการลงนามแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมนะครับผม เมื่อเรากดถัดไปนะครับ มันก็จะขึ้นข้อมูลของค่าเล่าเรียนและค่าครองชีพให้เราตรวจสอบนะครับสำหรับใครที่กู้แค่ค่าเล่าเรียนก็จะมีแค่ข้อมูลของค่าเล่าเรียนสำหรับใครที่กู้ค่าครองชีพก็จะมีแค่ข้อมูลของค่าครองชีพนะครับ และใครที่กู้ทั้งสองก็จะมีข้อมูลของทั้งสองอย่างเลยครับ จากนั้นนะครับให้เรากดถัดไปนะครับ ก็จะเป็นอันเรียบร้อยนะครับผมเมื่อเรากดบันทึกแล้วนะครับ ให้เรากดกลับไปที่หน้าหลักและกดเข้าเบิกเงินกู้ยืม และทำการดาวน์โหลดเอกสารประกอบการลงนาม ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับผมครับและสำหรับผู้ที่กู้ได้เพียงแค่ค่าเล่าเรียนไม่ต้องตกใจไปนะครับ ให้เราลองตรวจสอบรายได้ของครอบครัวนะครับ ว่ารวมกันแล้วนะครับ เกิน สามแสนหกหมื่น บาทต่อปีไหมนะครับ ถ้าหากว่าเกินนะครับ เราก็จะสามารถกู้ได้นะครับ เพียงแค่ค่าเล่าเรียนเท่านั้นนะครับผมไม่สามารถที่จะกู้ค่าครองชีพได้นะครับ